Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we want to wish you a very happy, happy new year.
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
How exciting it is that God has given us another year to experience His plan, His blessings, and His goodness.
ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่พระเจ้าได้ให้โอกาสกับเราอีกหนึ่งปีที่เราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการและก็สิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในปีนี้
I know confidently
ผมรู้อย่างมั่นใจเลยว่า
that as we walk with God,
เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้า
as we live by the wisdom of God's word,
ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
as we rely on the leadership of the Holy Spirit,
และเราเองก็พึ่งพาการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ
this year will be a fruitful year for all of us.
และปีนี้ก็จะเป็นปีที่เกิดผลอย่างมากมายสำหรับเราทุกๆคน
Even though God lives outside of time,
ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะมีชีวิตอยู่นอกเหนือกาลเวลาก็ตาม
He works with time in our lives in this world.
ในโลกใบนี้ในชีวิตของเราพระเจ้าเองก็ยังคงทำงานอยู่ภายในขอบเขตของเวลาด้วย
And this 1 year period that is in front of us,
และหนึ่งปีนี้ของเรา
let's expect
ให้เราคาดหวังด้วย กัน
that we will see the greatness of God in our lives.
ว่าเราเองจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา
That the promises that God has revealed to us in His Word
คำสัญญาต่างๆที่พระเจ้าเองได้ทรงเปิดเผยกับเราในถ้อยคำของพระองค์
will be a reality and experience for our families.
ก็จะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็รวมไปถึงทั้งครอบครัวของเราด้วย
So we're declaring blessings and fruitfulness upon your life.
เราจึงขอประกาศถึงพระพรของพระเจ้าและการเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของคุณ
And so let's begin this first Daily Gospel episode by talking about the power of God's grace.
ดังนั้นก็อยากจะให้เรามาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันซึ่งเป็นครั้งแรกของปีนี้เนี่ยโดยการพูดถึงฤทธิเดชของพระเจ้า
All right, so the scripture is Romans 5:20.
ในข้อพระคัมภีร์โรมบทที่5ข้อ20
Romans 5:20.
ในโรมบทที่5ข้อ20
It says, moreover, the law entered that offense might abound, but where sin abounded, grace abounded much more.
เมื่อมีธรรมบัญญัติก็ทำให้มีการละเมิดธรรมบัญญัติปรากฏมากขึ้นแต่ที่ใดมีบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น
Now, I will just mention very quickly about the first part.
ผมเองก็จะพูดถึงในส่วนแรกสักนิดหนึ่งนะครับ
It shows us why the law was given temporarily.
ก็ในส่วนแรกของข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่าอะไรคือเหตุผลที่พระเจ้าได้ให้ธรรมบัญญัติกับเราเพียงแค่ชั่วคราว
The law was not given to remove sin.
ธรรมบัญญัติไม่มีหน้าที่ที่จะขจัดความบาป
The law came
ธรรมบัญญัติมา
so that man can realize how sinful and helpless they are.
เพื่อที่มนุษย์เองจะได้รู้ว่ามนุษย์เองนั้นน่ะเต็มไปด้วยความบาปและไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
And that's the purpose of the law.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติ
But the second part is where we want to emphasize today.
และในส่วนที่สองคือส่วนที่เราเองอยากจะเน้นกันสำหรับเช้าวันนี้
Where sin abounded, grace abounded much more.
แต่ที่ใดมีบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น
The spiritual force called sin was activated into this world and in human life through the fall of Adam.
เพราะว่าพลังแห่งความบาปที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเราหรือในโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นความบาปที่เกิดขึ้นจากการทำผิดของอาดัม
Before that, there was no sin in the world. There was no sin in human life.
เพราะก่อนหน้านั้นเองเนี่ยไม่มีความบาปใดๆเกิดขึ้นในโลกและในชีวิตของมนุษย์เองก็ไม่มีความบาปที่เกิดขึ้นด้วย
Sin is the derailing of all creation far away from the plan and the will of God.
เพราะความบาปตรงนี้ได้ทำให้การทรงสร้างทั้งหมดของพระเจ้านั้นได้ออกไปนอกทางหรือเส้นทางที่พระองค์กำหนดไว้
The word sin itself, hamartia, means to miss the mark.
คำว่าบาปในข้อนี้ภาษากรีกใช้คำว่า hamartial นั้นหมายถึงว่าเป็นการพลาดเป้าหมายไป
To miss the mark.
เป็นการที่พลาดเป้าหมาย
God created us for a purpose.
พระเจ้าเองได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บาง ประการ
God created us to experience what He had planned for us.
และพระเจ้าเองได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อเราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการของ พระองค์
But when Adam fell into sin,
แต่เมื่ออาดัมเองได้ล้มลงในความบาป
creation and the whole human race missed the mark God had prepared.
การทรงสร้างทั้งหมดนั้นก็ได้พลาดเป้าหมายอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้
And from that point, it seemed like sin worked more and more powerfully in our world.
แล้วจากจุดนั้นเป็นต้นมาเราก็ได้เห็นว่าความบาปเนี่ยเหมือนมีโอกาสทำงานและมีพลังมากยิ่งยิ่งขึ้นในโลกของเรา
Destroying everything it touches.
แล้วก็ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้แตะต้องหรือความบาปได้แตะต้องลงไป
Opening a door for death, curse, pain, suffering in this world.
แล้วจากความบาปตรงนี้เป็นการเปิดประตูให้กับความตายคำสาปแช่งสิ่งเลวร้ายต่างๆตามมาด้วย
And remember, this was not God's will at all for this creation.
แล้วอย่าลืมนะคะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เกิดขึ้นกับการทรงสร้างของพระองค์ เลย
It was never God's heart
ไม่เคยเป็นหัวใจของพระเจ้าเลย
for death, suffering, pain, curse to come into human life.
ที่อยากจะให้ความตายความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดหรือสิ่งเลวร้ายต่างๆคำสาปแช่งด้วยที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์
It is a result of sin.
แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากความบาป
And sin Opened the door. When sin ruled, it opened the door for all these evil things.
และเมื่อความบาปนั้นมีอำนาจในการครอบครองก็เท่ากับเป็นการเปิดประตูให้กับสิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วย
And truly the power of sin is powerful.
แล้วพลังแห่งความบาปมันก็มีพลังจริงๆ
I mean, look at what it has done to human beings. Look at what it has done to our world.
แล้วดูสิว่าพลังของความบาปเนี้ยทำให้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของมนุษย์หรือว่าโลกของเราบ้าง
But there is hope in grace.
แต่อย่างไรก็ตามในพระคุณของพระเจ้านั้นยังมีความหวังสำหรับเราเสมอ
God is all wise.
พระเจ้าเปี่ยมไปด้วยสติ ปัญญา
The devil cannot be wiser than God.
มารมันไม่มีทางจะมาเทียบชั้นกับพระเจ้าได้เลย
The devil's plan cannot be bigger than God's plan.
และแผนการของมารก็ไม่มีทางที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าแผนการของพระเจ้าด้วย
So God's plan to bring us into the covenant of grace
แผนการของพระเจ้าที่อยากจะนำเรามาอยู่ภายใต้พันธสัญญาแห่งพระคุณ
is the answer to the sin problem.
ก็จะเป็นคำตอบให้กับการจัดการเรื่องของความบาปนี้เลย
So the Bible says
พระคัมภีร์จึงได้บอกว่า
that Jesus became man.
พระเยซูคริสต์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์
And when he came,
และเมื่อพระองค์เสด็จมา
grace and truth came.
พระคุณและความจริงก็มาพร้อมกับพระองค์
Jesus paid the price at the cross.
ที่บนกางเขนนั้นพระเยซูทรงได้จ่ายราคาแล้ว
He took our sin,
พระองค์รับเอาความบาปของเราไป
our curse,
คำสาปแช่งของเรา
our judgment,
การพิพากษาของเรา
our condemnation upon himself.
หรือว่าการกล่าวโทษทุกๆอย่างที่เราควรจะได้รับพระองค์รับไปไว้ที่พระองค์แทน
And he released into this world his grace.
และพระองค์เองก็ได้ให้พระคุณของพระองค์กับโลกใบนี้
That through Jesus Christ and his finished work,
ว่าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
everything Adam lost
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาดัมได้สูญเสีย ไป
would be restored to anyone who believes in Jesus Christ.
ก็จะได้รับการกู้คืนกลับมาให้กับคนคนนั้นที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
Not because of their goodness,
ไม่ใช่เป็นเพราะความดีของเขา
but the grace of Jesus Christ.
แต่เป็นเพราะพระคุณของพระเยซูคริสต์ต่างหาก
And so this scripture here says,
และจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่า
where sin abounded.
คือที่ไหนที่ความบาปปรากฏมาก ขึ้น
It means where sin seems so powerful,
หมายความว่าที่ไหนก็ตามที่ดูแล้วความบาปมีพลังเหลือเกิน
grace abounded much more and became more powerful.
คือพระคุณก็มีไพบูลย์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีพลังมากกว่าบาปนั้นซะอีก
This scripture is not saying
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า
that when we sin more, we can experience grace more.
เมื่อเรานั้นทำบาปมากขึ้นเราก็จะได้รับประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าหรือพระเจ้าก็จะให้พระคุณมากขึ้น
Or this verse is not saying, well, let us sin more so that grace can, grace can come to us more.
คือในข้อนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราทำบาปเยอะๆมากขึ้นเพื่อที่พระเจ้าจะให้พระคุณกับเราเพิ่มมากขึ้น ด้วย
What it is saying is this:
แต่ความหมายของข้อนี้ก็คือ
when sin seems to be so powerful,
ที่ไหนก็ตามที่ดูเหมือนกับว่าความบาปมันมีพลัง
we must know that grace is much more powerful.
ให้เรารู้ไว้เลยว่าพระคุณของพระเจ้าก็มีพลังมากกว่าบาปเหล่านั้นเสียอีก
Where sin's influence abounds,
ที่ไหนที่เราเห็นว่าอิทธิพลของความบาปเนี่ยมันแพร่กระจายออกไป
the influence of grace can be greater.
ก็ให้เรารู้ว่า อิทธิพลของพระคุณสามารถที่จะยิ่งใหญ่กว่านั้นได้อีก
So God's answer to the sin problem,
คำตอบของพระเจ้าสำหรับปัญหาในเรื่องความบาป
and by the way, when we talk about sin,
และเมื่อเราพูดถึงบาปนี้
we're not just talking about murder, lying, cheating, and all that.
เราไม่ได้พูดถึงบาปที่เป็นการกระทำอย่างเช่นโกงหรือว่าโกหกหรือว่าฆ่าคน ตาย
And yes, those are actions of sins.
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันถือว่าเป็นการกระทำที่บาป
But sin also includes derailment from the plan of God.
แต่บาปตรงนี้ยังหมายถึงว่าการที่คนคนนั้นเนี่ยได้ออกนอกเส้นทางของพระเจ้า
Sickness and disease,
ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
depression,
ความหดหู่ใจ
sorrow,
ความโศกเศร้าเสียใจความขมขื่นใจ
bitterness, poverty,
ความยากจน
all this came because of sin.
สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นเพราะความบาป
But now grace much more abounds in our life through Jesus Christ.
แต่ตอนนี้พระคุณของพระเจ้าเนี่ยก็มีไพบูลย์มีอย่างไพบูลย์มีอย่างเหลือล้นมากขึ้นในชีวิตของเราในพระเยซู คริสต์
So don't fear the power of sin.
ดังนั้นก็อย่าไปรู้สึกกลัวอำนาจของความบาป
Believe in the power of God's grace.
ให้เชื่อในพลังอำนาจแห่งพระคุณของพระเจ้า
We can look at evil around us
เราอาจจะมองดูสิ่งเลวร้ายที่อยู่รอบตัว เรา
and we can say, man, how can I ever overcome all these temptations?
และเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหฉันจะเอาชนะการทดลองต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงเนี่ย
We feel so discouraged when we look at all the evil around us.
แล้วเราเองก็รู้สึกว่าท้อใจเหลือเกินเมื่อเรามองเห็นแต่สิ่งเลวร้ายเยอะไปหมด
But I want you to look at this differently.
แต่วันนี้ผมอยากให้คุณมีมุมมองที่แตกต่างไปจาก เดิม
I want you to believe
ผมอยากให้คุณเชื่อ
that God's grace working in your life
ว่าพระคุณของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณ
is more powerful to help you
และพระคุณนี้มีพลังมากกว่าในการที่จะคอยช่วยเหลือคุณ
overcome every evil in this world.
แล้วทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะทุกความชั่วร้ายในโลกนี้ ได้
You may look at all the diseases
คุณอาจจะมองดูโรคระบาด ต่างๆ
and you might say, man, how can I ever live safely now?
แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าแล้วตอนนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ให้มันรอดปลอดภัยจากสิ่งนี้ ได้ยังไง
We see one day this people is so healthy, the next day he drops and dies.
คือวันนี้เนี่ยคนคนนี้อาจจะดูสุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะหยุดหายใจไปตอนไหน
A tiny unseen virus can destroy someone.
เพราะว่าไวรัสเล็กๆที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาของเรามันก็อาจจะทำลายชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้
And it seems so powerful.
แล้วดูเหมือนมันมีพลังจัง เลย
Don't be discouraged.
ก็อย่าเพิ่งรู้สึกท้อใจ
The grace of God
พระคุณของพระเจ้า
abounds much more.
ก็มีมากมายเหลือล้นมากกว่า
When you look at all the lack that is happening,
เมื่อคุณมองดูความขัดสนที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
even in developed nations now,
ต่อให้ในประเทศที่พัฒนาแล้วตอนนี้
there is a financial shaking taking place.
ก็มีเหมือนกับว่าระบบการเงินที่สั่นคลอนกันเกิดขึ้นอย่าง มากมาย
And you may look at all these effects of evil things happening,
คุณอาจจะมองดูสิ่งเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกตอน นี้
and you may become discouraged.
อาจจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกท้อใจ
But I want to challenge you.
แต่ผมเองอยากจะท้าทาย คุณ
Look to the grace of God,
ว่าให้มองที่พระคุณของพระเจ้า
because the grace of God abounds much more.
เพราะพระคุณของพระเจ้าก็ยังมีมากยิ่งขึ้นกว่านั้นเสียอีก
The sin of Adam
ความบาปของอาดัม
has created a domino effect of sin.
ก็ได้ทำให้เกิดความบาปเนี่ยที่มันเป็นผลกระทบอย่างต่อเนื่อง
But what Jesus has done at the cross
แต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำบน กางเขน
can create a domino effect of grace in our lives.
ก็สามารถจะทำให้พระคุณของพระเจ้าที่จะมีผลกระทบอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเราได้เหมือนกัน
Always keep believing
ให้เราเชื่ออยู่ตลอดเวลา
that grace abounds much more.
ว่าพระคุณของพระเจ้าก็มีมากกว่านั้นเสียอีก
For every problem,
สำหรับทุกปัญหา
grace is greater.
พระคุณยังไงก็ยิ่งใหญ่ กว่า
For every sickness,
สำหรับทุกความเจ็บป่วย
grace is greater.
พระคุณเองก็ยิ่งใหญ่ กว่า
For every lack,
สำหรับทุกความขัดสน
grace is greater.
พระคุณก็ยิ่งใหญ่ กว่า
For every temptation,
สำหรับทุกการทดลอง
grace is greater.
พระคุณเองก็ยิ่งใหญ่กว่า
Great, actually in the Greek
จริงๆแล้วในภาษากรีก
here,
นะครับ
the word abound there,
คำว่าไพบูลย์ในข้อนี้
it actually literally translates super abounds.
หมายถึงว่ามีอย่างมากมายแล้วก็เหลือล้น
I mean, the power of sin
พลังของความบาปนั้น
is nothing compared to the power of grace.
คือเทียบกันไม่ได้จริงๆกับพลังของพระคุณ
What Jesus has done at the cross
สิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำบนกางเขน
is a super provision of victory for us.
ก็เป็นการจัดเตรียมสำหรับชัยชนะอย่างมากมายเหลือล้นไว้ให้ เรา
So how should we live this year?
ดังนั้นเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรในปีนี้
Looking to the grace of God.
ก็คือโดยการจดจ่อที่พระคุณของพระเจ้า
Developing confidence in the grace of God.
พัฒนาความมั่นใจที่เรามีในพระคุณของพระเจ้าให้มากขึ้น
So that this year,
เพื่อที่ปี นี้
we will see the power of God's grace in our lives and through our lives.
เราจะได้เห็นพลังแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ทำงานทั้งในชีวิตของเราและก็ผ่านชีวิตของเราออกไป
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วย กันนะ ครับ
Well, Father, we thank you for this new year.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับปีใหม่ นี้
We thank you for your faithfulness last year.
ขอบคุณสำหรับความซื่อสัตย์ของพระองค์ตลอดปีที่ผ่าน มา
And we are here today,
แล้ววันนี้เราอยู่ที่นี่
alive, breathing, blessed,
ยังคงมีลมหายใจมีชีวิตแล้วก็ได้รับการอวยพร
because of your grace.
ก็เป็นเพราะพระคุณของ พระองค์
And we know that your grace will carry us throughout this year.
และเราก็รู้ดีว่าพระคุณของพระองค์ก็จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นปีนี้ไป ได้
We look forward
เรามองไปข้างหน้า
to seeing your power displayed in our lives.
เพื่อเราจะได้เห็นฤทธิเดชของพระองค์ที่ทำงานผ่านชีวิตของเราออกมา
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระบิดา
for your help,
สำหรับความช่วยเหลือของพระองค์พระคุณของพระองค์
for your grace. In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, one more time, Happy New Year.
ยังไงสุขสันต์วันปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
We'll see you again.
แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ